ที่มันที่มันล่องนรกนี่หว่า ああ。Uh เฮี้ยอะไรวะเนี่ยเฮี <tes> ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหไอเฮี้ยมันกะจะลงควันนี่วายสัตว์เกือบไปแล้วนี่มึง เที่อแม่งแม่งกะจะลงควันทีมโอเคสอ่อวันโอเคพวกนั้นไปตรงนั้นละแล้วก็ตรงนั้นไปตรงนั้นอ่าครบละครบละโอเคโอเคไอติงเอ่อ this one and this one are fighting and there there is one one m o r e s quad here danger close. right there. Yeah. So, our our best our best bet is just let them fire and be. We'll oh, last thing. Yeah, yeah. Let's go, go, go. go, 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 go there. Let's go Let's go. Seeing Let's go. I don't see. Hello, see? this way. Yeah, yeah. ได้ได้ได้เลี้ยว production ดีๆเพื่อนคือเกมเนี้ยถ้าอยู่วงสท้ายแล้วเนี่ยเราอย่าเป็นคนเปิดคือถ้าเป็นคนเปิดเนี่ยแม่งแพ้เลยเพราะว่าตีอื่นแม่งโถงเข้ามาใส่พอโถงมาใส่เสร็จก็นั่นแหละไอ้ขนาดเช้าก็แพ้ยิงไม่ได้หรอกขอทองสี่ตัวโถงใส่ตัวเดียว nice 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 okay i i'm going to stay here สวยครับมองผงขาดครับมองผงขาดอย่าอย่าอ m อมอ้อม a สี e อย่าเดตฝ่ายติงเดตฝ fighting. w a i อ f o ด just don't let them inside our circle okay shoot shoot them shoot them all spotted one that's a nice man anyone faster m e v i n g we know รีบบีบดีวะไม่สู้กันนะฮัลโหลเพื่อนสู้กันดิชิบหายละอย่างนี้เราจะอยู่กึ่งกลางแซนวิชหรือเปล่าเนี่ยโอเคตรงนั้นกับตรงนั้นสู้กันละสองตัวชนะเลยตัวนึงข้างหน้าเรา โอเคโอเคดูว่ยิงไปย,ยิงไปย,ยิงไปกูดูตรงนี้ยิงกดยิงกอดอยู่ยิงกอดอยู่ถึงเหลือกระสุนไม่เยอะแต่ยิงกดอยู่โอ้โหไม่เห็น เจ็บดิมึงเจ็บดิเจ็บดิเฮ้ยอันตีโดนนะเนี่ย

Rings nearby. One minute. Taking a moment to heal up. I just gotta patch myself up. Hang on. Heal, heal, heal. Give him my shield to recharge. We still got time, heal. Rings close. Forty five seconds. Healing. Watch my back. Get cái armor, down, get down, get down, get Yeah, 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 little here, yeah Okay Wanna go? Let's go ปิงเวฟพ่นคืออะไรครับอ๋อประมาณว่ามันอยากให้เราบอกว่าปืนนี้อยู่ตรงไหนครับเยี่ยมโอเคสวยครับปิดเกมแรงให้ดี